วันนี้นะครับจะมาแนะนำในการลุ้นรางวัลและการเคลมรางวัลกับ Trash Lucky นะครับสมาชิกเนี่ยจะมีเวลาตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนนะครับในการสะสมแล้วก็ส่งขยะเข้ามารีไซเคิลนะครับและก็จะได้รับคะแนนนะครับในการลุ้นโชค โดยที่ทุกๆ ต้นเดือนถัดไปเนี่ยคะแนนเหล่านั้นนะครับจะถูกแปลงเป็นสิทธิ์ลุ้นโชคนะครับโดยสมาชิกเนี่ยสามารถกดที่ปุ่มลุ้นรางวัลนะครับแล้วก็เลือกเดือนที่ต้องการดูนะครับเพื่อมาลุ้นรางวัลใน Facebook Live ของเรานะครับสมาชิกนะครับจะได้รับจำนวนสิทธิ์และหมายเลขลุ้นรางวัลนะครับตามคะแนนที่ได้รับในเดือนที่ผ่านมานะครับหลังจากเราประกาศรางวัลไปแล้วนะครับหมายเลขที่ชนะรางวัลจะเปลี่ยนเป็นรูปดาวนะครับสมาชิกสามารถกดเข้าไปที่รูปดาวนะครับเพื่อดูรายการของรางวัลนะครับแล้วก็มูลค่าของรางวัลนะครับจากนั้นกดปุ่มติดต่อเรานะครับเพื่อเคลมรางวัลนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับห้ามลืมเด็ดขาดนะครับว่าจะต้องอ่านกฎกติกาการเคลมรางวัลนะครับไม่เช่นนั้นนะครับอาจจะพลาดสิทธิ์ลุ้นรางวัลหรือว่ารับรางวัลกับ Trash Lucky นั่นเองนะครับ